อารยธรรมเมืองเก่าหน้าอยู่ดอนเจ้าปู่นอุทยานสวนลิงงดงามยิ่งผะเหลาเทพนิมิตแหล่งผลิตผ้ามัดหมี่คนดีเมืองนักปราชญ์เทศบาลตะมนพนา เป็นหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญมีพื้นที่2.8ตารางกิโลเมตรครอบคลุม5ชุมชนมีประชากร2,600คน600กว่าครัวเรือนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาลองลงมารับราชการมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเขตพื้นที่3แห่งคือวัดพระเหล่าเทศนิมิตรวณอุทยานสวนลิงดอนเจ้าปู่ ศาลหลักเมืองอำเภอพนาเทศบาลตำบลพนามีฝ่ายบริหารนำโดยว่าที่พันตรีปรเชิญลาบอินทร a จันนายกเทศมนตรี มีนายสุรเชษฐ์ทองพุ่มและนางนิลววันเสือสาเป็นรองนายกเทศมนตรีนายประสิทธิ์ประสมทองเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีและนายกำแห่งพาแก้วเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสภาเทศบาลตะมนพนามีนายสวัสดิ์พาแก้วเป็นประธานสภาเทศบาลตมนพนามีนายสวัสดิ์ชัยตาบุตรดาเป็นรองประธานสภาเทศบาลตมนลพนา มีนางพี่สมัยทองเพ็ญเป็นเลขานุกการสภาเทศบาลตะมนตพนาการบริหารฝ่ายพนักงานประจำในองค์กรมีนางเพื่นพิษอินทระจรนันทร์ผู้อำนวยการกองการศึกษารักษาราชการแทนประหลัดเทศบาลและนางสาวสุกัญญาบารมีหัวหน้าสำนักประหลัดเทศบาลรักษาราชการแทนรองประหลัดเทศบาลแบ่งส่วนราชการเป็นหนึ่งสำนักสี่กองงานได้แก่ สำนักปลัดเทศบาลมีนางสาวสุกัญญาบาลณีเป็นหัวหน้าสำนักปลัดกองคลังมีนางมารีบุตรพินหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลังรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลังกองช่างมีนางมารีบุตรพินหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง รักษาราชการแทนผูน้อำนวยการกองช่างกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมีจ่าเอกสวัสดิ์คำอ่อนสาหัวหน้าฝ่ายอำนวยการรักษาราชการแทนผูน้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของการศึกษามีนางเพลินพิษอินทระจันทร์เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลพนามีโรงเรียนในสังกัดจำนวน3ามแห่งดังนี้โรงเรียนเทศบาลพนาสมรคีวิทยามีนายพทัยแก้วกันหาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนายมนทนก่องขันเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลพนาเทศบาลสองมีนางสาวฉันทนานตาบุตรดาครูชำนาญการพิเศษร,รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลพนาเทศบาลสอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตมนพนามีนางเพลินพิษอินทรจันทร์เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตมนพนาโดยมีนางละเอียดศรีลาโคตผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตมนพนาภายใต้การกำกับดูแลของกองการศึกษาเทศบาลตมนพนาวิสัยทัศน์และพันธกิจของเทศบาลตมนพนาวิสัยทัศน์เมืองน่าอยู่ ผู้วัฒนธรรมนำพาสุขและพันธกิจจัดและให้บริการสาธารณะอย่างมีส่วนร่วมด้วยหลักธรรมาภิบาลวิสัยทัศน์เทศบาลที่มุ่งเน้นให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมุ่งสู่ความเป็นเมืองแน่อยู่ควบคู่กับการบริหารตามหลักธรรมาภิบาลเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสําคัญนําไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆดังนี้การพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชนและเสริมสร้างความเข้มแข็งมุ่งพัฒนาส่งเสริมการอาชีพ เพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้คนท้องถิ่นมีกลุ่มอาชีพต่างๆในชุมชนดังนี้กลุ่มสตีทอผ้ามัดหมี่จุบคาหมูก้าวตะบนพนากลุ่มบุกข้าวอินทรีกลุ่มตัดเสื้อผ้าพื้นเมืองและกลุ่มกองทุนสัตจ,จัอีกทั้งปัจจุบันยังมีศูนย์ดิจิตัลชุมชนที่ให้บริการส่งเสริมและสนับสนุนการค้าออนไลน์ทำให้ประชาชนได้มีทักษะในการทำการตลาดออนไลน์ ทำให้เศรษฐกิจชุมชนดีขึ้นมีเงินหมุนเวียนในระบบประชาชนได้มีอาชีพเพิ่มจากอาชีพหลักการพัฒนาด้านสังคมเทศบาลตะบนพนาได้จัดหาที่ดินและก่อสร้างอาคารชุมชนไว้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆของแต่ละชุมชนทั้ง5ชุมชนโดยให้อยู่ในการบริหารอาคารสถานที่ของชุมชนร่วมกับผู้นำท้องถิ่นแต่ละหมู่บ้านการพัฒนาด้านการสาธารณสุข มีการส่งเสริมและผักดันคัดแยกขยะที่ต้นทางจนเกิดผลสำเร็จเป็นชุมชนปลอดทังขยะส่งเสริมสุขภาพมารดาและเด็กไปจนถึงการตั้งครรภจนถึงคลอดบุตรโดยสนับสนุนให้ได้รับประทานนมวันละกล่องไข่วันละฟองการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อมีโครงการป้องกันไข้เลือดออกโรคพิษสุนัขบ้ารวมทั้งการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019อย่างจริงจัง และเข้มงวดจนได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นที่มีการดำเนินงานคลีนโซน for COVID-19 ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมการจัดการสุขาริบาลอาหารระดับดีเยี่ยมจากศูนย์อนามัยที่สิอุบลราชธานีเทศบาลตะบนพนาได้สนับสนุนการกีฬาและนันทนาการของชุมชนต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายโดยมีโครงการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์กีฬาชุมชนสัมพันธ์ กีฬาตะก้อพนาครับติดต่อกันมายาวนานถึง25ปีสนับสนุนกีฬาตะก้อระดับประเทศได้แก่ตะก้อไทยและลีกโดยเป็นสถานที่จัดแข่งขันสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชนเทศบาลตะมนพนามีสภาเด็กและเยาวชนมีการจัดโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษาจัดโครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชนโดยจัดค่ายเยาวชนภาวะผู้นำและความเสมอภาคทางเพศ ส่งเสริมด้านการศึกษามีการจัดการศึกษาที่ครบวงจรทุกระดับตามอำนาจหน้าที่มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนหนึ่งแห่งโรงเรียนอนุบาลสาธิตจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาล1ถึงอนุบาล3 1แห่ง โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยาที่มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมถึงมัธยมศึกษาตอนต้นและส่งเสริมการสอนสายอาชีพโดยได้ทำ MOU ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานจัดการเรียนการสอนระดับประวชารการทำนุบำรุงศาสนาและสืบสารวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเช่นการจัดงานปริวาสกรรมการจัดงานตักบาทบันขึ้นปีใหม่งานบุญเดือนสาม งานสงการและวันผู้สูงอายุแห่งชาติงานบุญบ้างไฟงานถวายเทียนพรรษางานออกพรรษาส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีโดยการจัดงานตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมทุกวันสุกแรกของเดือนโดยจัดที่สารลักเมืองอำเภอพนาซึ่งมีการจัดงานจนครบตามที่12ครอง14ซึ่งเป็นประเพณีของชาวไทยอีสานการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อม โดยเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพระราชดำริสมเด็จพระเทพระราชสุดาสยมามรมราชกุมารีอพสทมีการสำรวจป่าและวัดพิกัดป่าดงลิงดอนเจ้าปู่กิจกรรมปลูกป่านิวันสำคัญต่างๆพัฒนาแหล่งน้ำโดยขุดคลองขุดยาวเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี พัฒนาแหล่งน้ำพลังงานแสงอาทิตย์มีการก่อสร้างเขื่อนการตะลิ่งพางตามแนวห้วยสวัสดและห้วยพะเหลาการพัฒนาด้านสาธาโรณูปโภคและสาธารณูปการและโครงสร้างพื้นฐานเช่นบูรณะปรับปรุงถนนลาดยางแอฟฟันติเขื่อนป้องกันตะลิ่งบริเวณห้วยสวัสดและห้วยพะเหลาไฟส่องสว่างริมถนน,นต่างๆในเ,เขตเทศบาลตมนพนาอาคารอเนกประสงค์พานทีพานทอง รางระบายน้ำํำฝายน้ำล้นห้วยผราเหลาวางท่อส่งน้ําประปาระบบสูบน้ําพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมขุดเจาะบ่อบาดาลน,น้ําประปาดื่มได้ ได้ปรับปรุงสนามฟุตบอลสนามบาสเกตบอลและภูมิทัารา,รายรอบโรงเรียนเทศบาลนพนานสัมมคีวิทยาเพื่อส่งเสริมในเรื่องกีฬาประชาชนได้ใช้ในการออกกำลังกายพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลพนามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ3แห่งคือวัดพระเหลาเทนีมิตรซึ่งมีองค์พระเหลาเทวนมิตรเป็นองค์พระประธานมีอายุ300กว่าปี วนอุทยานดอนเจ้าปู่ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารลิงและสักการะสารเจ้าปู่ตาสารลักเมืองอำเภอพนาซึ่งเป็นที่เคารพสักการะซึ่งสร้างเสร็จในปี2,562เทศบาลตลมนนาได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของเทศบาลเพื่อสร้างความเข้าใจ และยึดหลักความโปร่งใสตามหลักธรรมมาพิบาลได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆผ่านทางระบบเสียงไร้สายจดหมายข่าวเว็บไซต์ Facebook ลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์ถึงความตั้งใจจริงในการปฏิบัติงานของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังของประชาชนพลังในการขับเคลื่อนที่สําคัญยิ่งท้องถิ่นจะพัฒนาได้ก็เพราะความร่วมมือร่วมใจของคนในท้องถิ่นเทศบาลตาบลพนาจึงเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ ปี2554ได้รับรางวัลองค์กรครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาพิบาลระดับภาครางวัลชนะเลิศจากโครงการประกวดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการติดตั้งบอดดักไขมันระดับจังหวัดปี2 5 5 1ได้รับรางวัลบริหารจัดการที่ดีรางวัลธรรมาพิบาลประจำปี2551ประเภทเทศบาลคะแนนประเมินอันดับหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญรางวัลชนะเลิศโครงการตลาดดีมีมาตรฐานระดับจังหวัดอำนาจเจริญประเภทตลาดขนาดเล็ก ซึ่งเป็นตลาดที่มีแผงจำหน่ายสินค้าไม่เกิน30แผงปี2552ได้รับทั่วรางวัลพระราชทานรางวัลชนะเลิศการประกวดชุมชนปลอดขยะแก่ชุมชนตลาดสดเทศบาลตำบลพนา รางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นที่มีความเป็นเลิศด,ด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนโลร่รางวัลบริหารจัดการที่ดีประเภทเทศบาลคะแนน,นประเมินอ,อันดับที่1ของจังหวัดอำนาจเจริญ3ปีซ้อนโลก่เกียรติคุณผู้ให้การสนับสนุนชุมชนตลาดสดรางวัลชนะเลิศระดับประเทศกลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็โลกโครงการประกวดชุมชนปลอดขยะสีโลเวสปี2553ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกรคกรกองส่วนท้องถิ่น ที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนปี2554ได้รับรางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนรางวัลชมเชยเทศบาลที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ2554ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี2557ได้รับรางวัลพระปกเกล้าทองคำ สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนรางวัลดีเลิศองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีด้านการส่งเสริมและจัดการศึกษาปี2558ได้รับรางวัลน,นักปกครองดีเด่นครั้งที่4บุคคลที่มีส่วนนำพาองค์กรให้ประสบผลสํสำเร็จผ่านการประเมินมาตรฐานปฏิบัติราชการจากหน่วยงานภาครัฐ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อท้องถิน่นชุมชนสังคมและประเทศชาติพร้อมทั้งได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วนเกียรติบัตรในฐานะองค์การที่มีกิจกรรมทางสังคมดีเด่นระดับจังหวัดปี2559ได้รับรางวัลโลกเกียรติยศพร้อมใบประกาศเกียรติคุณผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นด้านการศึกษา1ใน11แห่งของประเทศรางวัลธรรมาพิบาลสิงห์ทองครั้งที่7 รางวัลองค์กรปกครองดีเด่นแห่งปีได้รับเกียรติบัตรรับรองคุณภาพระบบการอนามัยสิ่งแวดล้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น e s a Forum ด้านการจัดการมูลฝอยทั่วไปปี2562ได้รับใบป,ประกาศคิติคุณติดตามผลการปฏิบัติงานในการดำเนินงานป้องกันคุ้มครองสัตว์ปี2563ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการดำเนินงาน คลีนโซน for COVID-19 ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมการจัดการสุขาพิบาลอาหารระดับดีเยี่ยมและรางวัลศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น10ปีซ้อน